วันนี้เอื้อจะพาทุกคนไปบุกห้างสรรพสินค้ายักษ์ใหญ่ระดับโลก ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะเดินทางไปที่ห้าง Costco ค่ะ Costco คืออะไร Costco ก็คือห้างห้างหนึ่งนะคะ ที่เป็นยักษ์ใหญ่ระดับโลกเลยก็ว่าได้เนาะสิ่งที่น่าสำคัญของสิ่งที่น่าสนใจของห้างนี้ก็คือเขามีสมาชิกค่ะ ลูกค้าที่ยอมจ่ายค่าสมาชิกรายปีค่ะ มากกว่า 100 ล้านคนต่อปีทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าห้างนี้เป็นห้างค้าส่งนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คงจะเป็นพวกแมคโครโลตัสแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาจะมีของแบรนด์เนมค่ะ พวกสินค้าสปอร์ตต่างๆเนาะมาขายในที่นี้ด้วย แล้วส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวก small business นะคะที่เขาไปซื้อของจากห้างนี้กัน ตอนนี้เรากำลังมารับพี่ๆนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปด้วยกันค่ะ เป็นครั้งแรกที่เราจะไปกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า
ไหลยังเนาะ
<laughs> ห้างยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่มีผู้คนยอมจ่ายค่าสมาชิกรายปีมากกว่า 100 ล้านคนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่อันนี้ก็คือต้องจ่ายค่าจอดรถด้วยใช่ไหมคะ อันนี้จ่ายค่าจอดรถนะคะ ต้องจ่ายค่าจอดรถจ้า2 เหรียญนี่คือจ่ายได้จอดได้กี่ชั่วโมง1 ชั่วโมง2 เหรียญ แต่ปกติก็คล้ายๆกับที่บ้านเรานะคะ ที่แบบถ้าอยู่ในแบบกรุงเทพก็จะจ่ายก็ต้องมีค่าจอดรถอยู่แล้ว แต่ก็จะแบบมีแบบคนจอดได้กี่ชั่วโมง 30 นาทีแรกฟรีอะไรประมาณนี้ค่ะกำลังจะไปแล้ว ของพูม่าค่ะ อันนี้นะคะของพูม่านะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 19.99 เหรียญนะคะ ก็ตกประมาณ 10 เหรียญ200 500 กว่าบาทนะคะ โอ้ ตอนนี้มาเป็นแบบ 10 คู่เหมือนกันนะคะ ของพูม่านะคะ ส่วนต่อไปของเราค่ะก็คือแชมเปี้ยน ถุงเท้า อ้อ อันนี้เหลือที่อยู่ที่ 12.99 นะคะ 10 คู่เหมือนกันนะคะ นี่ CK ตัวนี้ 14.99 ค่ะ เป็นถุงเท้าในราคา 10 คู่ค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นของแบรนด์เนมพวกโซนสปอร์ต ต่างๆนะคะ ก็จะมารวมขาย ก็อาจจะแตกแล้วก็มีพวกโซนชุดชั้นในนะคะ อยู่ฝั่งนี้ นี่ XS ก็จะเป็น XS นะคะ พูม่ากางเกงใน 18 เหรียญ 10 ตัว ตัวนี้ 10 ตัวนะคะ 18.99 นี่มีกางเกงในโซนต่างๆโอ้ sorry เดี๋ยวเอาไป กล่องก่อน นี้ก็จะถ่ายยากกันนิดนึง เพราะว่า คนเยอะ และกฎหมายอย่างที่บอกก็คือเขาจะไม่ให้ถ่ายเห็นหน้าคนนะคะ นี่ อู้ น่าอร่อยจังเลย ผัดไทย เป็นผัดไทย ต้มโก โอ้ เขามีแบบให้ชิมด้วยนะคะ เป็นของให้ชิม
Yeah, because it's opening. Then
Excuse me, can I try it?
Yeah, of course. Yeah. No
นี่ค่ะ เรามีของให้ชิมด้วยค่ะ Thank you.
Yeah. You're welcome.
นี่ค่ะ แล้วก็มีของให้ชิมด้วยนะ โอ้ น่าจะเป็นแบบ คล้ายๆกับแครอทนะคะ เป็นแครอท แล้วก็มีครีมซอส จริงๆ เมื่อกี้เขาน่าจะขายครีมซอสนะคะ อยากไปชิมกัน ก็ถือกล้องไปด้วยแล้วก็ชิมไปด้วย
I mean,
นี่ไง จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน จริงๆเขาขายเป็นครีมซอสของเขานะคะ แล้วก็มี เป็นแบบของให้ชิมโอ้แต่เขามีขายไอ้นี้ด้วย เหมือนเป็นแครอทนะคะ พี่ออยชิมให้หน่อย บอกรสชาติดิ
อ้าว
<laughs> จับกล้องให้แครอทใช่ไหม
แครอท
แล้วก็เป็นครีมซอสครีม
อืม
รสชาติเป็นยังไงคะ เป็นแครอทแช่แข็งเหรอ
ฟิล์มแรปอาหารเราหมดนะ
แล้วให้ครีมมันเป็น ซอสกินกับผัก
อืม อืม มันก็ มันเหมือนแครอทดองอะค่ะ ขอให้เราชิมอ่ะ แต่ว่า ไอตัวแครอทมันจะเป็นแบบกรอบๆแล้วก็มันรสแบบ
แครอทสดนี่แหละ
หรอทำไมมันเป็นรสชาติแปลก
เอาก็มันไปกับไอ้นี่ไงกับไอ้ น้ำเขาเรียกเป็นคล้ายๆน้ำสลัดอะ
ๆอ๋อเป็นกลิ่นอ๋อน้ำสลัดของมันใช่ไหม
ไว้กินกับสลัด
อืม
พวกเนี้ยซอสเขาขายซอสไม่ได้ขายแครอท
อืม
เฮ้ยตัว รับอาหารไปไหนนะ
เราก็เดินกลับไปกลับมาอยู่ล็อกเดิม แต่ละอันนี้เรายังไม่ได้ชิม อันนี้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นของเส้นสปาเกตตี้นะคะ อิตาลี พาสต้า เป็นคล้ายๆกับพาสต้านะคะ เขาจะให้ชิมกันอยู่ตรงนี้ <laughs> จะถ่ายคิว เราจะไปเอาลองมาถ่ายเราจะไปเอาลองมาชิมนะคะ แต่เขาไม่มีไม้ให้เราอ่ะ มันเป็นแบบนี้นะคะ
It's only 19.99.
It's good, eh? Some little coconut chicken.
Can I have one for this? <laughs> นี่ค่ะเขาจะมีไม้ให้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเส้นพาสต้านะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆผัดผงกะหรี่ อ้าว พี่สาวเราหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังเดินอยู่ตรงแถวนี้ เราจะหาคนให้ลอง อ๋อ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาก็จะมีให้ลองชิมเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ โอ้ มีทุกล็อก สรุปเลยก็คือมีทุกล็อกนะคะ ที่มีให้ชิมอาหาร แล้วก็จะมีช็อกโกแลต ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว นี่มีทดลองเครื่องด้วยค่ะทุกคน เราจะไปดูวิธีการทดลองของเขา เราจะพยายามไม่ถ่ายให้ติดหน้าคนนะคะ ดูนี่ อ๋อ เป็นเครื่องทำน้ำนะคะ แต่ราคาสินค้าพูดถึงว่าถ้าแบบไม่ใช่ของแบรนด์เนมถ้าเป็นอาหารก็จะแพงโอ อ่างจากุชชี่โอ้โห เขาไม่ได้ขายเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ คือมีแบบหลายราคามาก อันนี้ก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็มีให้ลองเหมือนกัน เออ อันนี้น่าอร่อย ก็จะมีราคาเป็นของแบบพวกแบบแช่แข็ง มีของเล่นโซนเด็กๆด้วยนะคะ ก็จะมีพวกจอเกม จอยเกม มีของเล่น <laughs> นี่ค่ะ คิดถึงไอ้หมูแดงกับไอ้หมูกรอบเลย นี่ค่ะ พวกสปอร์ตนะคะ เครื่องสปอร์ตต่างๆ แว่นตรงแว่นตา คือทุกอย่างมารวมอยู่ที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะ อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยไอ้ตุ๊ก ไอ้เหมียวเหมียว36 เหรียญน่ะ อันนี้36 เหรียญ อันนี้ 29.99 แล้วเดี๋ยวเราถือมานานแล้วเดี๋ยวต้องได้ชิมแล้วแหละ เดี๋ยวก็จะถือกล้องก่อนนะ กระโปรง ก็ พาสต้าบ้านเราอะค่ะ มันก็อร่อยเนาะ เราจะ หันออกมันก็จะไปถ่ายไม่เห็นหน้าคน ปึ๊บ แต่ต้องก้มกล้อง ไว้ต่ำๆ ตอนนี้ภารกิจต่อไปคือตามหาพี่ค่ะ ภารกิจตามหาพี่สาวได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โอ้เขามีถังขยะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้นะคะ ก็จะมีพีช มีส้ม มี แอปเปิลก็โซนผลไม้ค่ะ มีผลไม้ขายทุกจุดก็จะมีของให้ชิมตลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ เขาก็จะมีคุกกี้ให้ชิมด้วยนะคะ นี่ สับปะรด โอ้ลูกละ 5.49 ค่ะ ลูกใหญ่นะทุกดูสิมันก็ลูกใหญ่นะคะ มีแตงกวาอันนี้สรุปก็คือแตงกวานะคะพี่แบงบอกว่าแตงกวาเขาเป็นแบบนี้เหรอก็คือเป็นแบบนี้แหละ อ่ะนี่มีลูกเล็กด้วย แต่น่าจะเป็นคนละสายพันธุ์กับที่บ้านเราขายนะคะอันนี้ 5.99 เหมือนกันค่ะ พริก pepper sweet พริกหวานเหรอ อันนี้ 5.99 ค่ะเกือบ10เหรียญเลยนะเพราะ จริงๆที่นี่ก็คือจากราคาป้ายนะคะเขาก็จะบวก tax เข้าไปอีกนะคะ tax ก็คือก็สูงอยู่นะคะถ้าแบบ เป็นราคาเทียบกับบ้านเราก็ราคาสูงอ๋อนี่ไงที่เขาให้ชิมเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็ 4.99 ค่ะเดี๋ยวเราลองไปชิมว่ามันอร่อยไหม ก็จะมีแตงโมค่ะขายเป็นลูกเหมือนกันลูกละ 6.99 ค่ะ แต่เขาไม่ได้บอกอ๋อ Product of Mexico ค่ะอันนี้ก็คือ แตงโมมาจากเม็กซิโกอันนี้มาจากบราซิลอันนี้น่าจะเป็นแตงไทยใช่ไหมคะเมลอน อันนี้แตงไทยอันนี้ 7.99 ค่ะอันนี้มาจากบราซิลค่ะ of USA อันนี้ คือ อินทผลัมเหรออินทผลัมเหรอ ใช่ไหมคะ 13.99 ค่ะแต่อันนี้มาจาก USA นะเขา เนี่ย USA กีวีค่ะ 11.99 อิตาลีสินค้ามาจากอิตาลีค่ะ มันก็อิตาลีเหมือนกัน 8.99 ค่ะถ้าเป็นตัวนี้ นี่ อะโวคาโดค่ะจากซีแลนด์ 10.99 ก็ถือว่าไม่ได้แพงขนาดที่แบบว่าซื้อกินไม่ได้นะคะสินค้าเอื้องว่าโอเคนะเมื่อเทียบกับค่าแรงของที่นี่นะคะคือค่าแรงก็อย่างที่บอกไปก็คือค่าแรงที่นี่เขาคิดเป็นรายชั่วโมงชั่วโมงละ17เหรียญ17เหรียญก็เกือบ400กว่าบาทนะคะก็ถือว่าแบบ กับราคาสินค้าเอื้องว่าราคาสินค้าก็ถือว่าไม่ได้แพง ก็ถือว่าโอเคนะโอเคอยู่นะคะ โอเคค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ภารกิจต่อไปของเราก็คือภารกิจตามหาพี่สาวค่ะ ตอนนี้ก็คือเมื่อกี้เรื่องเดินไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอใช่ไหม แต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันแล้ว และประเด็นคือ เอื้อกอะ ยังไม่มีซิมของที่นี่ค่ะ ก็คือยังไม่ได้ซื้อซิมยังไม่ได้มีอินเทอร์เน็ต เราจะตามหาเขาได้อย่างไร เดี๋ยวเราไป ดูกัน อยู่ไหนกันนะ แล้วเมื่อกี้ค่ะก็ มีเขาก็ทักทายกันนะคะ ก็คือเป็นมิตรมาก แล้วก็มีน่าจะเป็นพนักงานของที่นี่แหละ เขาก็เดินเข้ามาทักทายมาถามว่าแบบ คุณชื่ออะไร คุณแบบช่อง channel ของคุณคือชื่ออะไร เหมือนเขาก็อยากแบบอยากติดตามอะค่ะ แล้วเขาก็เข้ามาทักทาย อ้าว จนถึงทางออกแล้วนะ คือยังหาพี่ไม่เจอค่ะ อ้าว เขาไปไหนกัน นั่นแหละ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเดินตามหาเรื่อยๆ ก่อน เขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะเข้าไปติดตามของช่องเรานะคะ จริงๆแล้วก็เลยบอกเขาว่า ก็บอกชื่อช่องไปค่ะ แล้วแบบน้องเอื้องลูกสาวครูนภาพรค่ะ อย่างเงี้ย เขา ทำหน้างงๆ แล้วบอก มันเป็นไทยอ่ะ เป็นไทยเนม อย่างเงี้ย เขาก็แนะนำค่ะ เขาก็แนะนำว่าแบบ ทำไมไม่ลองเปลี่ยนเป็น ทุกคนดู เดี๋ยวก่อนจะเล่าต่อ ดูของ เห็นพวกแบบ แบรนด์ อันนี้คือของแบรนด์เนมนะคะ ถ้าบ้านเราก็ถือว่าราคาเอาเรื่องอยู่นะของ พวกนี้ แต่ว่าดูเขาขายแบบไม่ได้แบบ <laughs> นี่ค่ะ ต่อเขาบอกว่าลองเปลี่ยนไหม ลองเปลี่ยน ชื่อช่องดูไหม เผื่อที่แบบคนที่นี่จะได้เข้าไปติดตามคุณได้ แล้วคุณก็แบบ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งฉันแนะนำนะให้คุณใส่ซับไตเติลก็ได้ เขาก็จะได้แบบ เขาถามค่ะว่า เขาก็แนะนำมา แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราไปลองปรับดู ไปค่ะ ยังหาไม่เจอ ตอนนี้อยู่แผนก เขาออกกันไปแล้วเหรอ ไม่อะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีแบบ คิดตังเอง มีตู้คิด ที่จริงที่ไทยเรื่องว่าก็มีนะคะ แต่เรายังไม่ได้ อ๋อ อยู่นู่น ไม่ใช่ อ้าว หรือเราจะรอตรงทางออก หาไม่เจอ แล้วคือโทรหาไม่ได้ด้วย เหมือนมีคนเรียกไม่ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอื้องจะลองเดินวนรอบที่นี่อีกรอบหนึ่งว่าเราจะเจอไหม ไปค่ะ